สัพพโรคโสกุปัตวโตกโทมนาสุปายาสาวินาสันตุอาภอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกาปาตุยหังขมิทันตุเทธายุกาตุยหังโหตุสตวาสเชเวนะสมาธิโกโหตุสัพพทา อากาสปาปตวันภูมิพังพามหาสมุทธา รักตาเทว
ก็คือจะ พระโลกยาทุกท่าน
นะครับ โน่นเดี๋ยวพ่อไปโน่น วันนี้วันที่ 11 เดือน 11 ค.ศ. 11 นะครับโอ้โหหันไปแป๊บเดียวเต็มเลย เดี๋ยวหลวงพ่อกำลังสนทนาธรรมอยู่ นะครับ มี คนสอง กล่องนั้นก็ ประมาณ พันกว่านะครับพันกว่าท่าน
เป็น คณะ ลูกศิษย์หลวงพ่อ หลวงพ่อ อยากจะให้เหมือนทหาร ก็คือมีระเบียบ มีวินัยในการรับวัตถุมงคล ผมจะขอ มีเป็นทหารเก่าหรือเปล่า ทหารเก่ารับก่อนรับ1 2 3 4 5เดี๋ยวให้ท่านพ่อก่อนนะ
วันนี้ ไม่ได้เอาเหรียญ รณรงค์ศีลห้า รณรงค์ศีลห้าเนี่ยมีแห่งแรกในประเทศไทย คนที่ว่าศีลห้าไม่ได้ต้องว่าให้ได้ ว่าไม่ได้แล้วเราต้องแก้เขา เพราะชาวพุทธเนี่ย ยกโทษในทั่วประเทศไทย ทุกอย่าง ไปแต่ละแห่งให้คนเป็นพันเป็นหมื่นเป็น แต่ว่าร้อยคนถามว่าใครว่าศีลห้าได้บ้าง แล้วจะให้ของดี
ก็ได้ ครับเดี๋ยว ที่คนไหนขับรถคันเดียวของ ป่าเลื่อน ขอรถหนึ่งตอน ที่จะต้องขนเก้าอี้อยู่หลุยออกไปที่
ครับ ช่วยกันนะครับบนสงฆ์นะครับสำหรับเสื่อนะครับก็คนไหนว่างก็พับตามเลยนะครับเสื่อนะครับก่อนพับก็ สลัดให้ เศษผงออกให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานในครั้งต่อไปนะครับเก้าอี้น้องๆช่วยกันดูนะครับเจ้าหน้าที่สำหรับพานเก็บมาวางไว้ทางนี้ทั้งหมดนะครับที่อยู่ด้านท้ายมุมนี้ก็มีนะน้องๆหาไปดู เก้าอี้ที่ซ้อนแล้วนะครับขอความกรุณาชิดมุมใดมุมหนึ่งนะครับชิดมุมใดมุมหนึ่งครับอย่าวางเต็มศาลาชิดมุมใดมุมหนึ่งนะครับช่วยกันยกหัวยกท้ายนะครับ น้องทหารดูตลปัดเรียงตลปัดนะครับกระโถนนะครับกระโถนยกออกนะครับหา ไปถ้าหากว่ามีเศษอาหารก็นำไปทิ้งที่ถังขยะนะครับกระโถนดูนะครับกระโถนช่วยกันนะครับ สำหรับที่นั่งนะครับยกมาเรียงซ้อนกันไว้ตรงนี้นะครับให้เป็นชุดๆเจ้าหน้าที่ช่วยดูกำกับด้วยนะครับ
ครับ พิธีการก็ใกล้จะสิ้นสุดลงทุกขณะ นะครับ ก็ขอ นะครับ งานนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏประจำปี 2555 นะครับบวงสรวงวันที่ 22 มกราคมเปิดเป็นทางการวันที่ 24 มกราคมไปจนถึง 24 มีนาครับ
ใครแบมือสองมือรับเลยนะครับ
ขอย่อขอย่อย่อ
ของใครแบมือสองมือเลยครับ
ย่อย่อ
ของใครครับแบมือสองมือเลยครับข้างหลัง
หนึ่ง เรื่องอะไร เลขอะไร เขาเขียนเลขไม่อ่านไม่ออก1742.269 269 269ถ้าภาษาไทยมันจะชัด1,742,269แต่ตัวเลขก็ต้องขอพัฒนา และก็ขอญาติโยมคณะครูและทางกรรมการโปรดทราบ ถ้าใครไปถามได้เท่าไหร่ก็เราก็จดไป
ก็
บอกเขา
ให้
เขาก็จะอนุโมทนากับพวกเรา ฉะนั้น
ตรงนี้ออก พอเดินตรงนี้ออกปุ๊บเราก็เอาเต็นท์มาใส่เลยครับแล้วก็ทหารจะไปพักตรงนั้น
ได้ มันยืนอยู่เงี้ยเดี๋ยวเราทับเข้าเลยกันนะ อย่างเงี้ยสัญญาณหมดยอดแล้ว
ครับหลวงพ่อเขียนเขาคิชฌกูฏ กำลังตรวจงานขึ้นรอยนมัสการรอยพุทธบาทประจำปีนี้ครับ ครับหลวงพ่อเขียนเขาคิชฌกูฏ การตรวจงานขึ้นรอยนมัสการรอยพุทธบาทประจำปีนี้ครับ
ก็ต้องอยู่
ได้หมดครับ มีที่ครบแล้วครับ ครับที่ครบแล้วครับ
จับของย้อนก็ไม่ถนัด มันต้องถอดเนาะ ถอดมันจะนี่แล้ว
ไม่กี่วัน
พอเลย อ่ะอันนั้นก่อนไปว่าครับ
เพราะตอนนี้เหลือแผ่น ปั่นงานปั่น
ครับบนยอดเขาคิชฌกูฏนะครับหลวงพ่อเขียนมาตรวจงานบนยอดเขาคิชฌกูฏสร้างอาคารหลังใหม่ หลังที่ยิ่งใหญ่นะฮะ ท่านลูกศิษย์ลูกหาที่มาปีนี้จะเห็นความอลังการบนยอดเขาคิชฌกูฏนะครับ
10 โมงเองปู
ยังนั่งเลย
นั่งเล่นก่อนไหม
พ่อจะเดินลงไปชมด้านล่างหน่อย
เนี่ยริมทางเนี่ยมีบานเลย
นี่จะหนา
เนี่ยริมทางเนี่ยครับพ่อ
เดี๋ยวเก็บเอา
แถวบันไดแถวอะไรอ่ะ
มันใช้ไม่ได้แล้ว
หลวดมันเป็นสนิมก็หลุด
ใช้ไม่ได้ครับ
เอาไปหลอม มันก็หลุดริมทางอ่ะผมเห็นแล้ว
ลวดมันธรรมดา
ครับ
ความเย็นจะหลงความชื้น
แต่รุ่นเนี้ยหนา หนามาก
ความชื้นมันมาก
หนากว่ารุ่นนี้แต่จะไม่ทน ผมว่าเขาทำมาไม่ให้ทนอ่ะเพื่อจะได้เสียหายแล้วจะได้ซื้อใหม่
ซื้อใหม่ ใช่
นั่นแหละขอ
วางแผนไง
น่ะอันนั้นจะหนากว่าครับ
ความจริงมันจะดัง
ครับ
เรื่องนี้ดังกว่าเนี่ย
ครับ
ครับ
หนา
ครับดังกว่า อันนั้นมันจะดังกังวานปู่ อันใหญ่มันจะดังกังวาน
อันนี้นั่งแล่นกว่าดัง
ครับ มันหนากว่า
ดังหึงไอ้นี่ดังเป้ง
หายาก
ทางเนี้ยเนาะ ลาวเนี่ยนะทางเนี้ยนะ ฝั่งสายที่แขกเสาเนี่ยได้สวย จะไปที่เขตนครเนี่ยแค่เสาเนี่ยสวย ลองดู
ครับผู้ชมวันนี้ผมมา ปลดระฆังนะฮะ จะไปหล่อพระหลอมพระปั๊มพระนะฮะรุ่นสมเด็จนะฮะเป็นรูปแบบของสมเด็จหลวงพ่อเขียนเขาคิชฌกูฏออกปี 2555 นี่แหละ นะครับเป็นรุ่นที่ คือฮานะฮะแล้วก็เป็นรุ่นระฆัง ที่อยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏ นะครับที่มาหล่อหลอมนะครับ
สวยทาที่สวยแล้วก็ไปตั้ง ในโน่นนะตั้งทั่วไปแล้วก็ตั้งห่างๆกันหน่อยที่คนเสาคนเสา หลายๆองค์องค์ใหญ่ๆแห่งละองค์ละองค์ละองค์ใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวมันก็ดู
ไม่น่าจะเหมาะครับท่านพ่อเนื่องจากว่าคนบางทีกิริยาไม่สมรวม กิริยาไม่สมรวมนะ
นั่นคือแต่ว่ามัน มันก็ มันเหมาะสำหรับคือว่ามันเป็นพุทธ คนมันก็บางคนก็มาเข้ามากราบก็มีไหว้ก็มีก็เป็นหน้าที่ของคน แต่ว่าถ้าเราไปไหว้ มัน ไหว้หลายๆองค์ตรงเนี้ยเป็นที่ หลักมันเป็นหลักนอกนั้นก็วางพูด
5 คนสุดท้ายนะฮะ15 คนแรกนะฮะจะได้ถ้วยรางวัล นะฮะ เราก็ประชาสัมพันธ์กันนะครับ
15 คนแรกได้ถ้วยรางวัลนะ
14 คนแรกนะฮะจะได้ถ้วยรางวัลนะฮะส่วนหนึ่งถ้วย จะเป็นรางวัลเห็นใจ ไม่ใช่ว่าเราคนสุดท้ายนะรางวัลเห็นใจ มานะครับ รู้สึกว่าหลายคนนะครับจะบอกไม่เอา
ถ้าไม่มีอะไรมีแต่พระแล้วก็ทำเป็นเมือง นรกเขียนภาพพวกนรก แล้วก็สามมิติภาพแบ่งเป็นสามตอนตอนแรกก็เขียนเป็นภาพนรกของคนบาปทำอะไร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 แล้วตอนที่สองเป็น ภาพ เมืองมนุษย์ตอนที่สามเป็นเมืองสวรรค์ ยอดเลย สามเป็นสามแห่งแต่ว่า มีแต่พระตั้งแต่พระองค์ ขึ้นไปให้ไปชม ให้ชมนิทรรศนาการเกี่ยวกับไม่มีอะไรเลยข้างล่างนี่